นาฬิกาชีวิตของคนเรามันสั้นนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้มีความสุขเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดในการโตขึ้น คือคุณต้องเดินต่อไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็แล้วแต่ หรือสถานการณ์ใดก็ตาม คุณก็ต้องเดินต่อไป เพราะชีวิตต้องดำเนินต่อไป เราท้อไม่ได้ บอสหนิงเชื่อว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน เพราะทุกๆการกระทำมันมีที่มาเสมอ จงอย่าลืมนะคะว่าขึ้นชื่อว่าเวลา นาทีเดียว ก็เอากลับมาไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพิสูจน์คุณค่าของเรา กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าและไม่มีความศรัทธาในตัวเรา เพราะจะทำให้คุณเสียเวลาเปล่า กำไรของการใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ที่มีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่มีคนดีๆ อยู่ข้างๆ มีครอบครัวที่ดี มีเพื่อนที่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้เงินซื้อไม่ได้จริงๆ เราไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อความอบอุ่น หรือความรักที่จริงใจจากคนทั้งโลก กฎของเวลาคือมันจะเดินต่อไป แม้เราอยากจะหยุดมันไว้ก็ตาม แต่ต่อให้เสียใจ เศร้า หัวเราะ ร้องไห้ ผิดหวัง สมหวัง มีความสุขมากแค่ไหนก็ตาม สุดท้าย มันจะผ่านไปเหมือนที่เคยผ่านมา ชอบประโยคนี้ค่ะ มนุษย์เป็นสิ่งชำรุดกับทุกคน เพราะไม่มีใครที่เพอร์เฟกต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจริงตรงๆที่ว่าทุกคนล้วนมีข้อเสียกันทั้งนั้น ไม่มีใครดีแบบเพอร์เฟกต์ได้แน่นอน บางคนเริ่มต้นจากศูนย์ บางคนเริ่มต้นจากติดลบ แต่ขอให้เริ่มเถอะ สำเร็จหรือไม่ ไม่สำคัญเท่ากับเริ่มออกเดินทางหรือยัง ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ ถนนเส้นนี้ฉันเป็นผู้เลือก ถนนเส้นนี้ฉันเป็นผู้เลือก ท่องไว้ในใจ จะล้มเหลว หรือประสบความสำเร็จ ฉันเป็นผู้รับ เพราะอย่างน้อย คุณก็ยังยอมที่จะก้าวขาออกมาจากจุดเดิม จริงไม่จริง ใดๆเลยก็ตาม คุณสามีถ่ายรูปคุณภรรยาไม่หยุดนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่ชีวิต เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งทีมงาน เป็นทั้งหน้าบ้าน เป็นทั้งหลังบ้าน ที่คอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ทริปนี้เป็นทริปที่บอสหนิงนะคะ กับแฟนไป holiday ที่ประเทศโปรตุเกสนะคะ พักอยู่ที่นั่นประมาณ เอ่อ สามคืน สี่วันนะคะ แล้วก็จะเที่ยวชม เอ่อ ในเรื่องของวิวทิวทัศน์ ในเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็ปราสาทนะคะต่างๆ ในแต่ละ เอ่อ พื้นที่นะคะของ เอ่อ จังหวัดนั้นๆ ที่มีปราสาทที่สวยแล้วก็งดงาม เป็นปราสาทโบราณก็เรียกได้นะคะ อายุหลาย เอ่อ พันปีเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเข้าช่วงหน้าร้อนก็จะไปเที่ยวนะคะ อีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะไปบ่อยด้วยนะคะ เพราะว่าประเทศโปรตุเกสเนี่ยติดชายแดนกับสเปนนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ อ่ะ บอสหนิงก็นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปเที่ยว แล้วก็จะพาชมสถานที่เก่าแก่นะคะ ที่ขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของวัฒนธรรมธรรมชาติต่างๆนะคะ ที่ เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าเป็นชนพื้นเมืองท้องถิ่นนะคะ เก่าแก่มากๆเลยของประเทศโปรตุเกสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดที่มีของเก่าโบราณนะคะ ขายนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆ เอ่อ เป็นตลาดนัดที่มีสินค้าเก่าโบราณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามของตกแต่งบ้านโคมไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะจัดนิทรรศการแบบนี้ประมาณ หนึ่ง ปีต่อครั้งนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะพาไปชมอีกนะคะ เดี๋ยวจะติดชื่อสถานที่ท่องเที่ยวไว้ให้นะคะ ใดๆเลยอย่าลืมลงทุนให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ กินอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น เรียนรู้การทำอาหาร เลิกห่วงว่าใครจะมองยังไง ตื่นแต่เช้า เลิกผัดวันประกันพรุ่ง จัดการเวลาให้ดีมากยิ่งขึ้น ท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น สร้างกิจวัตรประจำวันที่ดี ลงทุนในเรื่องของการเงิน ท้าดวลกับตัวเองมากขึ้นทุกวัน เพื่อที่เราจะได้ทำอะไรที่มันใหญ่แล้วก็เหนือกว่าความสามารถของตัวเอง เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะว่าฉันก็ทำอะไรที่มันยากๆ และก็เหนือความสามารถของตัวเองได้เกินคาด ใช้เงินเพื่อซื้อประสบการณ์ จินตนาการถึงความสำเร็จ ยกโทษให้ผู้อื่น เลิกเอาชนะการเห็นด้วยของคนอื่น จดโน้ตเรื่องที่เป็นประโยชน์ ฟังบอสแคสต์ ออมเงิน อ่านหนังสือ เรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆ เลือกคบเพื่อนอย่างชาญฉลาด หมั่นติดต่อกับครอบครัว กำจัดเพื่อนที่เป็นพิษ หรือว่าคน toxic นั่นเองค่ะ ดูรายการที่ให้ความรู้ แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจหาที่ปรึกษาดีๆ เรียนภาษาต่างๆ ตั้งเป้าหมาย วางแผนรายวันและรายสัปดาห์ ฝึกนั่งสมาธิดูบ้าง ฝึกการรู้สึกของตัวเองบ้าง วางแผนชีวิต ฝึกออกกำลังกายบ้างก็ดีนะคะ เรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม เลิกดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่านอนดึก ริเริ่มงานอดิเรกใหม่ๆ บันทึกรูปนี้ไว้ แล้วก็บันทึกคลิปนี้ไว้ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาดูสตอรี่ของตัวเองว่าในหนึ่งปี คุณทำอะไรไปบ้าง ในหนึ่งปี คุณใช้ชีวิตยังไง ในหนึ่งปี คุณได้ประสบการณ์อะไร และในหนึ่งปี ประสบการณ์สอนอะไรเราไปบ้าง และที่สำคัญคุณได้เพื่อนใหม่ในปีนี้กี่คน เอ้ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามบอสหนิงนะคะ ขอบคุณค่ะ